นี้เราก็ได้ดอกไม้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านทางบ้านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่ของประเทศเบลเยียมนะคะ จะตกอยู่ในอาทิตย์ที่2ของเดือน5นะคะ ทุกๆปีค่ะ จะเป็นวันอาทิตย์ของ
ไปเที่ยว
เดือน 5ค่ะ มาดูกันนะคะว่า
3 มื้อ
คุณแม่จะได้อะไรบ้างวันนี้ แล้วก็วันนี้จะพิเศษนะคะ คือน้องสะใภ้กับแม่ย่าจะมาทานข้าวที่บ้านนะคะ ไปค่ะ ไปดูพร้อมกันว่าแม่มาลัยจะได้อะไรบ้างจากลูกกับสามีสุดที่รักนะคะ
ขี่รถแบบนี้คนรถขี่คน
ไปค่ะ ไปกัน เลยค่ะ
Et ça, tu as pris en compte tes parents, malade, tu les
เดี๋ยวมาดูว่าเด็กๆจะเอาอะไรให้ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย Bon Allez viens.
วางแผนกันไว้อย่างดีเลยนะคะเนี่ย ใครมาก่อนใครมาทีหลังใครให้อะไร วางแผนกันไว้เลยค่ะทั้งสามพ่อลูก เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแม่มาลัยจะได้อะไร เดี๋ยวมาช่วยแกะกล่องนะคะ
C'est quoi ça ici? Ah ah.
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยค่ะ น้ำตาร่วงเลย
Oh là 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 là.
เพราะว่าสามีเขา
Bonjour.
เอาแพ็กเกจ
Oh.
คู่เที่ยว3วัน2คืนที่ประเทศเบลเยียมกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวก็ค่อยดูกันใหม่ แต่ว่าเด็กๆเขา โอ๊ย ทำไมพ่อแม่ไปกันแค่2คนเหรอ แล้วพวกหนูล่ะ ก็เลยบอกลูกว่าเดี๋ยว
นี่ของโลล่า โลล่าเห็น
ก็จองห้องอีก เพิ่มอีก2คนเป็น4คนอย่างเงี้ย
ล่า
ดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่ของจูเลีย
เขาก็ทำอย่างเนี้ยทุกปีละค่ะ
อันนี้ของ
ทุกๆปีแล้วเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ให้เราแบบนี้เราดีใจที่สุดเลย
อันนี้ข องทั้งสองคนเลยอันนี้นะ
โชคดีมากๆเลย
ของโลล่าจูเลียเอป้าป้า
ขอบคุณลูกกับสามีมาก
M A M A
ๆ ดูสิคะ
M A N
Qu'est-ce qu'elle a écrit?
เนี่ยก็คือ กระดานที่
Mais je t'aime, maman, ou
ลูกสาวคนเล็กเขาทำให้
bisous, maman, ou... Mais on pouvait pas écrire.
และตัวนี้ก็เป็นของคุณสามีที่
Eux deux.
ซื้อให้
Deux.
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเป็นลูกสาวคนโตของน้องโล ล่าค่ะ
Ça c'est qui ça?
นั่นแหละค่ะ วันที่9เดือน5ปี 2021
Qui toi?
Maman.
ดีใจที่สุด เลยเนาะ
Maman, et ça c'est qui?
คุณแม่
Toi c'est qui toi?
ตื่นเต้นตื่นเต้น
Lola.
C'est Lola? Oui. Ah, c'est beau le cœur aussi.
C'est beau, j'avais mis des trucs.
Ah oui. Le cœur aussi.
Tu prends un crochet
Oui.
parce qu'il a un petit truc. Tu dois mettre un clou et après ça s'accroche.
Mhm.